สวัสดีครับ วันนี้ชวนไปลุยก็อยู่ที่ฟุกุโอกะนะครับที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ เราจะมาดูกันว่าร้านอาหารข้างทางจะเป็นอย่างไรนะครับ แล้วเราก็ได้ดูเมนูครับทั้งสองเมนูอ่านไม่รู้เรื่องครับ แต่เราเราก็งมไปได้นะครับ อย่างแรกก็คือเบียร์นะครับเบียร์อาซาฮีนะครับ อย่างที่สองคือปลาหมึกย่างโอ้โหแจ่มมากนะครับ โฮตาเตะย่างชีสนะครับหอยเชลล์ย่างชีสนั่นเองนะครับโอ้โหรสชาติดีครับตัวนี้ เนื้อย่างครับใครมาญี่ปุ่นต้องทานเนื้อย่างโอ้โหแจ่มมากครับ ตัวนี้คือเห็ดนะครับ ตัวนี้ไม่รู้ทราบว่าเห็ดอะไร แต่ก็ลองลองสั่งมาดูครับอร่อยครับ ต่อไปก็คือไก่สอดไส้ไข่เมนไทโกะนะครับโอ้โหตัวนี้แปลกครับอร่อยครับ ผมก็เห็นการน้ำร้อนนะครับ อยู่ต่อหน้าผมเลย ผมก็เลยถามป้าว่านี่มันคืออะไร ป้าก็บอกไปว่าลองจัดไหมอ่า จัดก็จัดครับผมจัดมา ผลสุดท้ายก็คือสาเกร้อนนั่นเองครับ ใครอยากไปชิมก็ไปชิมกันได้นะครับ ที่เมืองฟุกุโอกะนะครับ Japan ญี่ปุ่นนะครับ ที่ tenjin นะครับ ก็ลองไปดูกันนะครับ วันนี้ชวนไปลุยสวัสดีครับ